นะครับป้องกัน ร่างกายของเราให้ปลอดภัยนะครับ เพราะการเล่นฟุตบอลเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรักษาร่างกายให้แข็งแรงไม่ให้เกิดข้อนะครับกล้ามเนื้อนะครับกำลังกายร่างกายเนี่ยต้องแข็งแรงนะครับ ต้องพร้อมนะครับต้องพร้อมนะครับ สติปัญญาพร้อมร่างกายพร้อมระบบทีมพร้อมนะครับ เสร็จพร้อมเลย
พร้อมไหมลูกพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมยังไป
เริ่มแล้วครับ ลงสนามเชิญPK พบไลออน
โอ้คนละ คนเขาน้อยจังวะ
ครับผู้เล่นของครับPKก็ประกอบด้วยโอมจีจี้อาร์ตี้นะครับอาลี่คุณอาร์ตี้วินเตอร์ลักนะครับซันอามี่นะครับ
ไม่มีรัก รักมันเล่น
แล้วก็อเล็กซิสสรัน ส่วนนะครับทีมไลออนนะครับ มาในชุดลายนะครับน่าจะส่งสองพี่น้องลงนะครับหน้าตาคล้ายกันนะครับเบอร์14นะครับใช่พี่น้องกันไหมนะคู่แฝดไหมคุณนะ
อะไรวะพี่มันชื่อ
ไอ้คุณชื่ออะไร ฮะ
มันพี่น้องสามคนเลย
อ๋อพี่น้องสามคนเลยนะ เฮ้ย ก็เปิดคุณไปหาที่ไหนมา <laughs> สามคนเลยนะ
ชื่ออะไรวะชื่อฟ้าบ้างชื่ออะไรบ้าง
พีท จำตามได้คุณนะเพราะว่า
นี่ชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ยเบอร์8เนี่ย
เบอร์8เนี่ยคุณชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
คุณ
คุณ
ครับ
แซวเฮียเลย
ยังไงเด็กผมร้อนโอ้ยยืนนาน แล้วเนี่ย
What is the winter today? Is sunny and hot.
โอ้โหกดดันน่าดู
<laughs> ก็ร้อนนะครับแดดมันร้อนแต่แสงแดดร้อนและฮอตนิดหน่อยนะครับแต่สำคัญกว่านะเด็กฮอตกว่าโค้ชเลยครับ เอาละครับ PK พร้อมนะครับ กำลังใจ ก็คุณนะครับคุณ เอาครับส่งนะครับแปดตัวแรกลงเลยครับโอม อาร์ตี้ คุณ เชลซี PK ครับ
มาแล้วตัว
ไปที่เชลซี เชลซีดึงหลบครับ99หลบอีกทีหนึ่งติด ไลออน คุณครับ ฟาวครับลูกนี้ฟาว มาดูครับ ชิงลูกนี้สักโอ้โหแม่ทดลองก่อนครับทดลอง test ก่อน test นะครับ ครับพีเค บอลครับออกครับ ทุ่มไลออน ครับ ออโต้ทุ่มพลาดครับ เป็นการยกนะครับแล้วก็ในเส้นนะครับน้องๆก็ต้องแขนตึง ไม่เกินเส้นไม่ล้ำเส้นเข้ามานะครับ โอเค นะครับ อาร์ตี้ ปึ๊บ เอาครับ เชลซี พีเค ไหนครับโอ้ ตัดมาครับลูกนี้คุณไม่ทันครับออกข้างนะครับ คุณเหมือนกันครับเบอร์8นะครับอยู่ฝั่งเดียวกันเลยครับ
เฮ้ยคนละฝั่ง
ครับคุณครับคุณทุ่มไป ให้กับปื้มเชลซีแต่บอลได้เชลซีสั่งโกล พีเคขึ้นนำครับสวยงาม 1-0 เอาละครับไลออนอยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องลุกสู้แล้วครับนะครับมีปื้มเบอร์8นะครับ ของไลออนโดนนะครับ เมสัน ไปครับ22ครับ เอาไปบอลไปเมสัน12ครับ เอาหลอกไปได้ครับหนึ่งจังหวะดึงแม่ เชลซีได้บอลเชลซีก็บังครับเชลซี
พี่น้องสามคนอิสลามหมดเลย
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อ ไม่รู้อะ
เดี๋ยวนะ
ชื่อฟ้าชื่อซอนชื่ออะไรถามโค้ช
มาดูครับ ครับให้ต้าครับต้า25ของไลออน ตาทุ่มไปให้ซอนเชลซีตัดออกทุ่มใหม่ครับตา แขนตึงอยู่นอกสนามครับลูก ตาทุ่มให้ปื้มให้คุณ ครับ 25อยู่ที่เชลซีนะ
999ชื่อเคซี ชื่อ95 95ชื่อเก้า ชื่อเก้า
9 ครับโอม ผู้รักษาประตูครับหลอกไปได้แต่บอลไม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ครับอาร์ตี้ ส่งให้เชลซี เชลซีดึงหลบหนึ่งจังหวะเชลซีอีกทางดึงกลับไหลมาให้กับปื้มสองติดกับลูกนี้ ติด คุณออกข้างคุณของพีเคทุ่ม คุณพีเค คุณของพีเคครับ ทุ่มมาให้กับปื้ม ออโต้ไปเข้ากับคุณยิงโอ้โห ลูกนี้ประตูนะครับคว้าได้นะครับคุณก็ยิงไม่แรงครับเอาครับมาเชลซี ปื้มมาให้คุณ เดินหลบ เตะครับไลออนเตะออกมาเอาแล้วครับไล่แล้วครับลูกนี้อาร์ตี้พีเคให้มาให้กับปื้ม ไหลผ่านไม่ผ่านคุณ ปื้ม ไลออนตัดบอลได้ เป็นการฟาวล์ของปื้มพีเค ฟรีคิกครับฟรีคิกนะครับ ก็ one no ครับก็เป็นพีเคครับนำ 1-0 เตะลูกนี้ครับ เอาไม่ออกด้วยครับชนเสา เชลซีก็ไปกะหลบครับบอลเนื้อที่ไม่พอออกข้าง ทุ่มของ ไลออน
เลยทุ่มเลย ไปได้ทุ่มไปให้อเมซอนวิ่งกับบอลหน่อย
ให้อเมซอน ติดไม่ออกครับ ออกมาครับ ยิงปลายเข้ามาโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านแดนๆผ่านออกไปอีกด้านหนึ่งครับมา9ครับ9มาให้กับปื้อให้กับปื้อ คุณมาที่โอมไม่ผ่านครับ อาร์ตี้ยกดงโดขึ้นมาไปแล้วครับ คุณได้ถึงบอลดึงหลบแม่ก็ไม่ปล่อยแล้วครับเบอร์3ของไลออนตัดออกข้าง
บอลหักได้
เป็นแฮนด์บอล แฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอล ของ พีเคทำแฮนด์บอล
เฮ้ย อเมซอนกับรับสามเป็นไร
มาครับ
ไป
ไปที่อเมซอนเบอร์12อเมซอนดึงหลบตัดเข้าในเอาไปเข้าทางเจ้าไม่ไว้ใจครับเตะออกข้างไม่เห็นว่าใครตามมานะครับ มาดามครับขอน้ำชาเขียวสักแก้วเลยครับ เอามาสองแก้วเลยครับมาดาม
ตาหาพื้นที่เล่นบอลดี
เอาครับ นะครับเบอร์25ยกโด่งๆขึ้นไปครับ
เล่นเลยเล่นเลย
ก็ดักจังหวะอยู่ครับ มาที่เปิมให้คุณลูกนี้หันไปไม่ทันครับ ทัสบอลครับทัสบอลเป็น PK ครับ PK ทุ่มครับ PK
ถอยมา
เอาครับ เอาเปลี่ยนทุ่มครับดึงเวลามากไม่ได้นะครับกรรมการไม่ครับ6 วินาทีคุณต้องทุ่มแล้วนะครับกติกาใหม่นะครับเอา9 9 9เตะออกมาเข้าทาง เชลซี PK ต่อบอลได้ เชลซีลากลบปลายบอลเข้าในให้อมประตูของไลออนรับได้เตะขึ้นมาโด่งๆกลางสนาม มาที่อาติ
ไล่เอาดิ
เพิ่ม9โอม ครับเจอก็กัดบอลออกข้างไปครับ คุณครับ คุณไปให้ออกโอมล็อกหนึ่งจังหวะโอมไหลเข้าใน ผ่านดึงเข้าในยิงติด นะครับผู้รักษาประตูก็ นะครับย่อเข่าไปรับอย่างง่ายดาย มาที่9 9มาให้เชลซี ดึงสวยครับ ล็อกทางด้านซ้ายเชลซียิงติดโอ้ลูกนี้ล้มสกัดออกหลังไป เตะมุม ซ้ายแล้ว มาครับ
ได้ครับ มาแล้วใช่
ผมสนใจเลยเขาเล่นบอลแล้ว
มาดูต่อครับ ครับปึ๊บแม่ลูกปื้มมีกะยิงโค้งไม่เข้าไปเลยนะครับเล่นสั้น ผู้รักษาประตูครับไลออน
มองบอลไม่วิ่งอะไรอย่างนั้นมองบอลหลังเลย
ครับ
ตัวหลังเลย
ทุกคน
ข้างบนเลยเนี่ย
ขอให้มาอยู่ข้างบน
สนุกไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
ดีดีกันดีดีดีเดี๋ยวเอาตังค์ไปให้นะครับเนี่ยแหละเดี๋ยวผมไปจัดการมาดามโอเค
อากาศดีนะ
ครับมาดูต่อครับ
เข้าไปกลางก่อนเข้าไปลงบอลก่อน อย่ามาอย่ามา ทำไมไม่ให้เสียงกันนะใครจะเล่นนะ เอาเร็ว รับซ้ำอ่ะ อเมซอนที่เท้าอเมซอนนะ
ทุ่มให้อเมซอนลูกนี้ออก
เข้ามากูเติมมา
ทุ่มใหม่ครับไลออน
กีตาร์ทุ่ม
เนต้าครับทุ่มให้อเมซอน อเมซอนลูกนี้ออกอเมซอนหลบไปที่แคบครับ ทุ่มเข้ามาครับเชลซี เริ่มเชลซีโอ้โห return ครับ return บอลลูกนี้ไม่เข้าครับ ไม่เข้าสนามครับลั่นออกหลังไป
คุณถอยถอยอย่างนั้นดู step อย่างนั้น
มาดูต่อครับมาแล้วครับ โอมพีเค ติดครับ พีเคทุ่มปลื้ม74ทุ่มฮะ คุณทุ่มให้ปลื้มครับคุณครับ
เล่นเลยไว
คุณทุ่มไปให้กับปลื้ม ปลื้มไม่ผ่านครับ ให้เมซอน ไปครับเมซอนอเมซอนไปเร็วครับลากอีกทีหนึ่ง เจ้าต้องไม่ปล่อยครับเมซอนก็ไล่เจ เอาตัดบอลกลับมาครับ บอลครับเอามาถึงโอมเอาบอลได้โอมบอลได้แล้วครับโอมยิงติดโอ้โหลูกนี้ประตูยืนปิดมุมดีครับ ก็ เซฟตัดบอลออกหลังไป
คนละตัวคนละตัวตัวใกล้โฟก
ครับน้องๆก็ พยายามนะครับเอาสิ่งที่โค้ชได้สอนได้บอกเราไว้ใช้นะครับเอาลูกนี้เปิดลงไปจังหวะหนึ่งแล้วเล่นสั้นเปิดยิงโกล
เอาเฮ้ย
ลูกสั้นครับลูกสั้น ครับเล่นลูกสั้นแล้วก็ปั่นนะครับโค้งๆเข้าประตูไปเลยครับ
ก็อยู่คุณก็อยู่
เอาครับเมซอน
ไปดิคุณ
เอา
เอาไป
เอาครับ
เฮ้ยแฝดเป็นไร
เพิ่มตัดบอลได้
ไปไม่วิ่งเลย
เชลซี
ไปเลยโฟกไปเลยเปลี่ยนเลย
เชลซี เชลซียิงติดกับมงตัดออกหลังไป
แฉลบออกหลังไม่
มาครับคุณพีเค
ไอ้ปื้มยิงซ้ายได้หมดเลย
เล่นสั้นครับให้เปิม เปิมเตะติดผู้เล่น ของไลออน ทุ่ม ทุ่มมาครับให้คุณ ตามาแล้วครับตามาไหลให้เมซอน ครับเชลซีไม่ปล่อยแล้วก็ก้าวไม่ปล่อยแล้วก็เตะออกหลังไปก่อน
เดินไปเรื่อยๆลูกพักเหนื่อยไปเรื่อยๆรอจังหวะ
นะครับ ชมมาครับอเมซอน อเมซอนลูกนี้บอลโดนไม่เต็มครับบอลก็ลั่นออกหลังนะครับตั้งเตะของ พีเคจากประตู
หนีตัวเขาหนีตัวเขา ตาดูตรงกลาง ตามเลยโฟกตามนี้เลย
ยาวเชลซีได้
กาวเตะขึ้นมาครับ เอาบอลไปเข้าเชลซีเชลซีทำไงหลุดมาเชลซีเจมส์ไซเกอร์ 3-0 3-0 ครับ PK ไลออน ครับไลออนครับ ไลออนครับมาที่พีเค พีเคครับโอมตัดบอลได้เบอร์20ปล่อยลูกนี้ให้เชลซีลูกก็ไม่ทันครับออกข้าง ทุ่มไลออน ไลออนทุ่มมาให้ตา เนต้าครับป้ายให้กับมิซอนไม่ผ่านครับ เอาครับมาครับ ให้กับ คุณไปให้กับน้องไปด้านแปดไปด้านหน้าลูกนี้ ก้าวครับทุ่มก้าวทุ่มให้เติม เอาไปครับ เอาครับ
โอ้ยไม่มี
ออกครับเป็นพีเคทุ่มคุณ
แรง
ทุ่มครับ
ไปวิ่งไล่
มาที่คุณ ไปที่9ไปที่มิซอน เอาครับ9ตัดบอลขึ้นมาเอามาที่โอมอีกแล้วครับตัวจี๊ดนะครับเอาแตะแรงดึงรถเย่งโอ้โหบอลมันแรงไปครับมุมมันไม่พอแล้วครับ ยิงให้เข้าแต่แตะกะหนีครับสปีดลูกนี้บอลมันเร็วไป ประตูเตะขึ้นมาเอาคุณมองสวยครับไปเข้ามิซอน ตั้งใจมงเลยครับลูกนี้ครับ เอาครับ เอต้าครับขึ้นครับ
บอลอย่าหันหลังให้บอลดิ คุณก็ไปกลางอีก
ลูกนี้เตะเองครับ เอา นะครับเอต้า คุณครับ ก็บอลก็ลั่นออกไปครับ ทุ่มพีเค เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวน้องเดี๋ยวสักครู่ครับเปลี่ยนตัวก่อนครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนทุ่มใหม่เพื่อนทุ่มใหม่
ไอ้พุทธ ไปเล่นฝั่งนู้นกีตาร์เลย
เอามาดูต่อครับ นะครับอาร์ตี้ เพิ่มเชลซี แต่บอลก็ไปเข้าทางของ ไลออนขึ้นมาให้เบอร์15เอาครับเบียดอยู่ มาที่คุณ ครับลูกนี้คุณก็มาตัดบอลออก ข้างไปคุณพีเคทุ่ม เอาไปเข้าทางครับโอ้ลูกนี้ดึงครับสวยครับกลับมาเอากลับมาใหม่ ผู้เล่นไลออนก็เตะสกัดออกข้าง ทุ่มพีเคมาที่เปิมไปที่โอม โอมไหลผ่านมาให้เปิม ลูกนี้ถูกปิดเอาบอลก็มาอยู่ที่9เก็บบอลได้กลับไปที่เชลซีทำบอลลั่น เอาครับ เชลซี9เปิม มาแล้วครับคุณ ทุ่มมาให้เปิมครับ
เหลืออีก1 นาที
เปลี่ยนครับเปลี่ยนทุ่มครับทุ่มฟาวครับฟาวนะครับก็ สกอร์ตอนนี้ก็3-0ครับ quarter แรก ทุ่มมาครับไลออนปาบอลขึ้นมาอาร์ตี้ เอาเก็บบอลครับลูกนี้ เอาได้อยู่ครับ สวยครับ มาที่เชลซี เบอร์15ของไลออนก็มาสกัดออกหลังไปเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ นะครับเชลซีกับ เจ้าปื้มครับติดใจครับเจ้าปื้มก็จะเล่นสูตรเดิมเลยครับ ลูกนี้ไลออนก็รู้ทันครับ มาครับ เอาเล่นสั้นเหมือนกันปื้มปาดเข้าใน ไลออนเคลียร์บอลออกมา เนต้ามาให้ครับ สั้น เอาสามเปิดมาครับให้เนต้า ซ้ำออกมาติดอาเจ เบอร์โอมอ้าวลูกนี้ไม่ โอมมาบอลได้ครับโอมลากบอลไหลมาให้เชลซีเนต้าก็มาตัดบอลออกไป เอาครับเก้าผ่านมาให้กับคุณดึงลงไม่ผ่านครับ มาครับเบียดกันครับเอามาเข้าลูกนี้เป็นฟาวล์นะครับ ครับ ครับ มาครับ จ้า นะครับ เชลซี ติดครับ ไหลมาให้กับซัน ไปนะครับออกมาใหม่ครับเบอร์17ครับลูกนี้เก้าก็ไม่ปล่อยครับ จิ้มบอลออกข้างทุ่ม ขึ้นมาครับ คุณ
รอดเลย
เวท เพิ่มให้โอมลูกนี้ผู้รักษาประตูเตะตูมออกไว้ก่อนเคลียร์แล้วไม่เอาอันตรายลูกนี้ครับ ดีครับก็เป็นการตัดสินใจที่ดีครับเซนพอลนะครับมาที่เพิ่มถูกแซนด์วิชจะไม่ฟาวด้วยครับเบอร์15ครับไลออนเอาไปเข้าทางโอมลูกนี้ก็เตะไปโดนผู้เล่น โอมก็จี้หมดเลยครับใส่เต็มนะครับ คาราเบลเลยนะครับ เอาครับ เอา โอมมาที่คุณมีจังหวะไหมไม่มีครับเบอร์17ของไลออนมาตัดบอลได้ดึงหลบหนึ่งจังหวะเอาดึงรออีกทีขึ้นมาอย่างได้ยกเอาครับ เพิ่มก็มาตัดบอลออกข้างทุ่ม อ๋อเป็นฟาวครับฟาวได้ฟาวก่อนครับ ครับไลออนนั้นได้ฟาวครับผู้เล่นของพีเคทำฟาว ครับฟรีคิกครับฟรีคิก นะครับ มาให้ครับเบสเอาลูกนี้เสียจังหวะไปหน่อยครับเสียสมาธิไปหน่อยครับ จะคืนเพื่อนแต่บอลออกครับ อย่างน้องๆครับการแปลบอลนะครับทักษะที่เราฝึกเนี่ยต้องฝึกให้ชำนาญ
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วเท้าที่ดีที่สุดคือการแปลบอลนะครับเราต้องฝึกนะครับเราจะลงไปใช้ได้จริงในสนามนะครับ